สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีลูกค้านะคะส่งจดหมายมาให้ค่ะ จากน้องคนเดิมเลยนะคะน้อง กัญญาพัฒน์ค่ะ อยู่จังหวัดชลบุรีนะ น้องกัญญาพัฒน์ทับทิมนะคะ ก็ส่งแบบสแตมป์สามบาทนะ นี่นะ ก็ไม่รู้นะคะว่ามันมาถึงวันไหนแต่ว่าเราไปดูตรงจดหมายนะเห็นมันมีอันนี้นะ เราก็เลยเห็น อาจจะมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ดู น้องก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะ ข้างหลังนะคะ น้องก็จะเขียนว่า ตู้มันไม่โฟกัสนะคะ ตู้ช้าหน่อยเท่ากับไม่ช้า หือ ตู้ช้าหน่อยเท่ากับไม่ช้านะคะ ก็ no อี เอ็ม เอส นี่ตามนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะว่าเป็นอะไร ส่งอะไรมาให้นะ คราวแรกส่งเป็นจดหมายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะคะ ขออนุญาตไปแกะก่อนนะ เราก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยค่ะว่าเป็นอะไรเป็นขนมปังแผ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะ น้องส่งเป็นขนมปังแผ่นมาให้นะคะ เป็นสกุชี่ขนมปังแผ่นค่ะ หน้านี้นะ ก็จะไม่แลกไม่ขายนะ โอเคขอใช้กระดาษแข็ง เอ สี่ ไม่มีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน เราขอไปตัดก่อนนะ เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย น้องใช้เป็นกระดาษแข็งนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลืมตัดตรงเนี้ย เดี๋ยวขอตัวไปตัดก่อนนะ โอเคนะคะ เราก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยค่ะ เดี๋ยวขอ เปิดไฟน่าจะได้เห็นชัดขึ้น อ่านเลยค่ะ อิ่มค่ะ อ๋อ น้องเขาชื่อเล่นชื่ออิมนะคะ น้องอิมนะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณน้องอิมมากๆค่ะ ที่ส่งสกุชชี่มาให้นะคะ นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ขนมปังแผ่นที่น้องอิมส่งมาให้ค่ะ แล้วก็จะมีโน้ตนะคะ ก็ขอบคุณน้องอิมมากๆเลยค่ะ นี่นะ กัญญาพัฒน์ทับทิมนะคะ เป็นลูกค้าที่เคยอุดหนุนนะ ก็สำหรับ ถ้าน้องอิมได้ดูวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็ขอให้น้องอิมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าส่งมาวันไหนนะ อย่าแล้วก็ให้น้องทักไลน์มานะ น้องจองของไว้นะ แต่น้องไม่ตอบเลยว่าจะโอนวันไหนนะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามนะคะ บ๊ายบาย